ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเนาะ ดูแลคุณกันดีกันนะลูกไป
ได้ได้ไปได้ โอเคเลือกลง พร้อมแล้วนะคะ ถ้าใคร ไม่พร้อมหรือว่าไม่สามารถที่จะเข้าจุดได้ก็แจ้งผู้กำกับแล้วก็ผู้ฝึกรับทราบ ครับ โอเค
ไม่เล่นได้ไหมครับ
น้องเขาด้านนู้น
โอ้ย
ไปเลย
แนวนี้บ่
โอเคไปเลยดีมาก
เก่งในสีชมพูผม
โอเคเยี่ยม โอเคโอเคเยี่ยมมากเอาผ่าน มาเลยดีมากนี่
โอ้ขี้เกียจ
นี่เดี๋ยวคุณครูเขาอัดคลิปให้เดี๋ยวไปออกตู้เย็น
ที่ใส่ได้บ่วะ
โอเคเยี่ยมมากเอาผ่านเอาต่อไป
ตัวจริง
เอาต่อรูดไปเลย เยี่ยมเยี่ยม
เก่งใน
ไป ไปไป ออกไปเลย
โอ้ผมเห็นคอแล้วผมเห็นได้วะ
ไปไปไป
ได้โซ่
อีกนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว โอเคผ่านถอยนะ ไปลุดเลย
ไปยาวไปยาวไป
ไปเลยไปต่อเร็วอีกอีกอีก ไปยาว
ที่รอดวะ
เยี่ยมมาก เยี่ยมมากเยี่ยมโอเคสุดยอดแข็งแรง โอเคเอาผ่าน
เกงในสีอองตอง
เอาลุดไปเลยโอเคเยี่ยมไปเลยไปไป โอเคไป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 อีกนิดเดียวนิดเดียวต่อ ไปเลยอึ๊บ ต่อเลยต่อเลย
บ้ากลัวแม่
โอเคเอาไป ขาเกาะอึ๊บดีมาก โอเคต่ออีกอีกนิดเดียว ไปไป โอเคผ่านอึ๊บ เกาะปึ๊บเกาะ นี่รูดเลยไปเลย ไปไปเลยไปเลย
ท่านี่เป็น
โอเคไปผ่านไปนั่นไปรูดเลย ไปไป ไป
ได้อยู่ปืน
ไปเก็บไปด้วยไปไปอีกอีกนิดเดียว โอเคไป อีกนิดเดียวต่อไปต่อไป ไปไปอีก ไปเลยไปเลยนิ่งไปอีกไปอีกยกตัวขึ้นยกตัวขึ้น ยกตัวขึ้นมายกตัวขึ้นมา
ไปเล่นแล้วไปเล่นแล้วมา
ยกตัวขึ้นยกตัวขึ้นโอเคผ่าน ลองดู นั่นแหละอีกนิดเดียวนิดเดียว โอเค
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ขึ้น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 
โอเคครับเอ็นตัวลงโอเคนั่นได้อยู่ไปเลยยกตัวไปดีมากดีมากอีกนิดเดียวเยี่ยมเยี่ยมมากอีกนิดเดียว